สวัสดีครับ วันนี้เรามาประยุกต์ใช้ openai chatgpt ในการทำสไลด์ PowerPoint ในการนำเสนองานร่วมกับ AI ของ Canva กันเถอะ เป็นไงไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้เรามาประยุกต์ใช้ openai ในการทำสไลด์ PowerPoint นำเสนอต่างๆ ดีกว่า ร่วมกับการใช้ AI ของ Canva ในการสร้างสไลด์ขึ้นมาเลยโดยตรงกำหนด prompt ในส่วนของหัวข้อที่ผมจะใช้นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ปัญหาฝุ่น PM 2.5 และแนวทางการแก้ไขภายในประเทศไทยนะครับทำเนื้อหาแบ่งออกมาเป็นสไลด์ 8-10 หน้านะครับ แรกๆเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแค่เค้าโครงแต่ละหน้าเฉยๆนะครับ ผมก็เลยบอกว่าช่วยหาเนื้อหาของสไลด์ในแต่ละหน้าที่มันมากกว่านี้นะครับ openai ก็จะเริ่มใส่เนื้อหาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วผมก็บอกว่าขอแต่ละสไลด์เนี่ยให้รายละเอียดในทุกๆหน้าเลยนะครับ ก็จะเริ่มเป็นเนื้อหาที่สามารถนำมาใช้ได้แล้วจริงๆจะเป็นแบบนี้นะหลังจากที่เราได้เนื้อหาของ openai นะครับที่ gen ในส่วนของ PM 2.5 มาได้แล้วต่อมาที่เราจะทำก็คือไปที่ Canva ของเราเลยนะครับ Canva เนี่ยนะครับ ปกติเราอาจจะสร้าง Presentation ของเราใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ Canva เขาก็มี AI ในการทำสไลด์แล้วนะครับ ก็ไปที่คำสั่ง Doc ได้เลยนะครับ แล้วเราจะเจอของใหม่ครับ Doc to Presentation ครับ นี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับ ที่ใช้ในการสร้างสไลด์จากข้อความได้เลยนะครับ กดเริ่มใช้งานได้เลย ตรงนี้นะครับเราก็เลือกลบทิ้งไปได้เลยนะครับ ผมก็จะทำหน้าที่ในการ Copy เนื้อหาในส่วนของ openai มาใส่ไว้ได้เลยนะครับงั้นผมก็เริ่มนะครับ ทยอยก๊อปมานะครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวาเลือก paste ลงไปได้เลยสังเกตนะครับ หลังจากที่เราก๊อปแล้วเราก็มีการจัดการต่างๆ
ที่เรา
ที่เรียบร้อย Copy เนื้อหาสไลด์ที่1ถึง8เรียบร้อยแล้วนะครับ AI เนี่ยเขาดันมีคำว่าสไลด์ติดมาด้วยนะครับผมก็ต้องลดตรงนี้ทิ้งนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาอะไรเนาะอย่างกับนี้นะครับคำนิยามนะครับ
โดยตรงนี้นะครับอย่าลืมเขียนหัวข้อนำเสนอด้านบนล่ะ
จากที่เราปรับปรุงแก้ไขในส่วนของรายละเอียดต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แค่กดตรงป้ายที่เป็นคำว่าสไลด์ PowerPoint เนี่ยแหละนะครับ ระบบจะทำการ generate หน้าตา PowerPoint ของเราขึ้นมาให้เลยนะครับ ก็จะมีเทมเพลตมากมายนะครับ ซึ่งสวยงามเลยได้เลยครับนะครับ เสร็จแล้วอย่างที่บอกแค่เรากดคำว่าอะไรครับ สร้าง Presentation นะครับ ที่นี่นะครับมาแล้ว สังเกตครับ Present ของ Canva เนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะมีให้เลือก Layout นะครับเราก็เลือก เทมเพลตของเราได้ด้วยนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ อย่างกับถ้าขาดตกอะไรเช่นรูปภาพต่างๆนะครับ เราก็อาจจะ insert จากองค์ประกอบต่างๆ
ในตัวอย่างนะครับยังไม่มีรูป PM 2.5 เนาะผมก็ไปที่ภาพถ่ายนะครับ แล้วก็search คำว่า PM 2.5 แล้วก็เอารูปพวกนี้มาใช้ต่อได้เลยนะครับ
แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้สไลด์ที่เนื้อหาเราก็ไม่ได้ทำเองนะครับ เราให้ OpenAI ในการ generate ขึ้นมาให้นะครับ แล้วเราก็สไลด์เราก็ไม่ได้ทำเองเหมือนกันนะครับ เราให้ Canva สร้างขึ้นมาให้นะครับนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ